ผิดนัด3งวดติดต่อกันเพื่อหลีกเลี่ยงคำคำนี้ เราจะทำยังไงได้บ้าง จะชำระแบบเป็นสลับฟันปลาได้ไหมนะอันนี้คือคำถามที่ถามกันมา ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า การที่ชำระหนี้แบบสลับฟันปลาต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการเพราะอะไรรู้ไหมไฟแนนซ์เขาก็ไหวตัวทันเขาก็ให้ลูกค้าชำระหนี้ผ่านแอปพลิเคชันบ้าง ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสบ้าง ซึ่งเหล่านี้เขาตั้งระบบเอาไว้แล้วว่า เฮ้ยถ้าคุณชำระเป็นค่างวด เป็นลักษณะรายงวดเข้ามาเนี่ย ต้องไปหักอะไรก่อนอะไรหลังชำระหนี้ในเดือน มีนา นะเดือนกุมภาไม่ได้ชำระ เขาจะเอาเงินที่เราชำระในเดือนมีนาไปหักในระบบให้ในเดือนกุมภา เดือนเว้นเดือนยังต้องทำให้มันเป็นเรื่องระเบียบวินัยนะ ถ้าจะแก้เดือนเว้นเดือนได้2เดือนเว้น1เดือนไม่ได้แล้วผิดนัด2เพื่อจะไปชำระ1อันนี้เป็นเรื่องยากแล้วนะครับแต่ถ้าเดือนเว้นเดือนลองคิดดูนะมกราค้างกุมภาชำระ นะ มันก็ยังกุมภายังเอาไปตัดมกรา กุมภาค้าง เท่ากับกุมภาค้าง มีนาต้องชำระ1ต่อ1อย่างเงี้ยยังพอไหว ยังเลทไปแต่ต้องไปรับผิดในเรื่องของ เบี้ยปรับชำระล่าช้าหรือค่าทวงถามนะอันเนี้ย ถ้าไม่ไหวจริงๆได้1ต่อ1อย่าไป2ต่อ1นะ คำว่า2ต่อ1คือผิดนัด2แล้วชำระ1ไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายมันจะกลายเป็นงูกินหาง